เส้นทางรัก อ้วนรังสิตกับ มะม่วง ก่อนแต่งฝ่ายหญิงทุ่มมากเรียนภาษาไทยไว้คุยกับอ้วน ลงทุนบินมาหาถึงไทยด้านอ้วน ชมภรรยาไม่ขาดปากดูแลดีนวดให้จนหลับบ่นหิวปุ๊บ มะม่วงเข้าครัวทำกับข้าวทันที ถูกพูดถึงกันตลอด สองถึงสาม วันที่ผ่านมาสำหรับข่าว อ้วนรังสิตบินไปง้อมะม่วง ถึงเกาหลี หลังภรรยาตัดสินใจหอบลูกชาย น้องโรฮา หนีเพราะทนไม่ได้ที่เวลาทะเลาะกัน อ้วนใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาชอบพูดว่า ถ้าไม่มีความสุข ก็กลับเกาหลีไปเลย ซึ่งตอนนี้ทั้งสอง คืนดีกันแล้วโดยอ้วนคุกเข่าขอโทษมะม่วงสัญญาว่าจะไม่ทำให้เสียใจอีก หากย้อนเส้นทางรักขอทั้งสองคนนั้นเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ โดย อ้วนรังสิตได้ควง มะม่วง ออกงานเปิดตัวสถาบันสอนภาษา เอส Language พร้อมประกาศข่าวดี เตรียมแต่งงานกันที่ประเทศเกาหลีใต้ หลังจากคบหากันมาก่อนหน้านั้นได้สองปีและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อ น้องโรฮา นอกจากนี้ทั้งสองคนเคยพูดเส้นทางรักในรายการตีท้ายครัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บางช่วงบางตอนของรายการว่า อ้วนเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วมะม่วงทำอาชีพอะไรมาก่อน มะม่วง ก่อนหน้านี้เป็นนางแบบค่ะ รู้จักกันได้ยังไง มะม่วง เพื่อนแนะนำค่ะ อ้วนก็รู้จักนานแล้วมีเพื่อนเกาหลีเยอะ คุยภาษาอะไรกันตอนนั้น อ้วน คุยภาษาอังกฤษ เราใช้พิมพ์คุยกันซะส่วนใหญ่แล้ว ตอนหลังเขาเห็นว่าเริ่มจะจริงจังแล้ว เขาก็เลยไปเรียนภาษาไทย ส่วนผมภาษาเกาหลีผมแทบไม่ได้เลย เพราะว่าผมไม่ได้เรียน รู้ไหมเมื่อก่อนอ้วนแสบมากเรื่องผู้หญิง มะม่วงจริงเหรอคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตอนนี้ไม่เจ้าชู้แล้ว ยิ้ม แล้วรู้ไหมเขาเป็นดาราดังที่เมืองไทย มะม่วง ไม่รู้ค่ะ รู้จักกันประมาณ สองถึงสาม เดือนแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นดารา อ้วน เขามาเที่ยวเมืองไทยก็เริ่มสัมผัสได้ว่าเราเป็นคนยังไง อ้วนเจอครั้งแรกไปรู้จักได้ยังไง อ้วน จริงๆแล้วผมหลอกล่อให้เขามาเที่ยวเมืองไทยก่อนตอนแรกผมให้ความหวังเขาว่าผมจะไปเกาหลี แล้วผมก็รู้สึกว่าผมเปลืองค่าตั๋วมากเลย คือเคยเจอกันก่อน ก็เจอ FaceTime คุยกันคือเคยเจอกันครั้งหนึ่งก่อนแล้ว หลังจากนั้นคุยกันจริงๆจังๆ ตอนแรกผมจะไปเที่ยวเกาหลีแล้วตอนหลังผมก็ยังไม่พร้อมยังไม่อยากลางานไปเสียค่าตั๋วไปเที่ยว ก็เลยบอกมาเที่ยวเมืองไทยเดี่ยวผม take care เองก็เลยได้สนิทกันมากขึ้น แต่สุดท้ายผมก็บินไปหาเขาอยู่ดีคือเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เราจะคบจริงจังแค่ไหน เพราะเราไม่เคยจริงจังกับใคร ก็ประมาณนั้นเราไม่คิดว่าชีวิตนี้เราจะมีผู้หญิงที่เราจริงจังด้วยไม่อยากแต่งงานเหรออ้วนไม่เคยคิดเลยไม่อยากแต่งงานด้วยก็อยากอยู่ชีวิตเป็นโสดตลอดชีวิตตอนแรกคิดอย่างนั้นแต่ว่าพอมาเจอเขาเราได้รับรู้ถึงความรักก็ได้รู้ว่าคนเรารักกันจริงๆมันเป็นยังไง เราไม่เคยเจอคนทุ่มเทแบบเขาเขามาเรียนภาษาไทยเวลาเราเหนื่อยก็มานวดให้สมัยก่อนนวดให้จนหลับถ้าบอกหิวจะไปที่ครัวทันทีทำกับข้าวให้ผมกินทันทีพอเห็นความดีเขาหลายๆอย่างเราก็ทิ้งเขาไม่ได้ประทับใจอะไรอ้วนมะม่วงหล่อค่ะหัวใจอบอุ่นก่อนหน้านี้เจ้าชู้ไม่รู้ค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่เจ้าชู้แล้วก็ดูแลภรรยา